สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็มาทักทาย กับการรีวิววัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ วันนี้ก็ได้นำมีด ยุคต้นหลวงพ่อเดิมมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักและศรัทธา ในวัตถุมงคลนะคะ เป็น มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นมีดยุคต้นเก่าธรรมชาตินะคะ เก่าบ้านๆ ด้ามไม้ฝักไม้ เล็กกระทัดรัดนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 8 นิ้วครึ่ง พกพาง่ายนะคะ เก่าธรรมชาติ เก่าบ้านๆนะคะ เก่าเดิมๆ มีดเล่มนี้ใบมีด เป็นเหล็กดำนะคะ ใบมีดตอกลายเสมาใบโพ กลั่นแน่นนะคะ สันมีดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสันปะหมอ หากอยากทักทายพูดคุยเพิ่มเติม ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 092 6629 665 รุจิกาญจน์นะคะ 092 6629 665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทักมาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092 6629 665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ